ให้สัมภาษณ์กันแบบตรงๆไปเลย ล่าสุดนนกุลได้เผยความสัมพันธ์ถึงแอฟ โดยเจ้าตัวได้บอกว่า หลังจากถ่ายซีรีส์จบเราก็คุยกันมาเรื่อยๆ พอยิ่งคุยกับพี่เขาก็ยิ่งชอบพี่เขาขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกชัดจริงๆ ก็ก่อนวันงานของคุณพ่อพี่เขาได้ไม่นาน ผมจีบพี่แอฟเลยครับ ก็มีหวั่นๆบ้าง แต่ก็พยายามในแบบของเรา กลัวแฮวบ้าง แต่เราให้ความจริงใจเต็มร้อย ประทับใจในความ take care และความใส่ใจคนอื่นของเขา ส่วนเรื่องรักต่างวัย มองว่าไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ไม่ใช่เรื่องผิด เราเข้าใจกันมันก็โอเค และผมพูดได้เต็มปากว่าผมคุยกับพี่เขาอยู่ และเป็นคนเดียวที่ผมคุยด้วย แต่เราสองคนยังไม่ใช้คำว่าแฟน บังเอิญที่เราสองคนให้ความสำคัญกับคำนี้มากๆ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนใช้คำว่าแฟนขึ้นมา ระยะเวลาจากคำว่าแฟนไปจนถึงภรรยา ติดจรวดแน่นอนครับ เพราะว่าเราโตกันแล้ว ไม่ใช่เรื่องที่ต้องใช้เวลานานขนาดนั้น เดี๋ยวพี่เขาไม่รอผม เรียกได้ว่าประโยคนี้ต่างก็ทำเอาแฟนๆที่เฝ้ารอมานาน ต่างก็ฟินกันเป็นแถวเลยทีเดียวละจ้า ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องฟังข่าวเล่าเรื่องด้วยนะคะ
เราโตๆทั้งคู่แล้วเนาะแล้วผมก็เข้าใจว่า เอ่อ มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะ ใช้เวลากันนานขนาด นานนานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยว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 พี่เขาไม่รอผม
แค่นี้อยากขยายคำนี้เอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอ
จริงๆเราเราวางแผนว่าแบบวันที่จะขอเป็นแฟนวางแผน